สวัสดีครับชาว SUZUKI CELERIO นะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะมาเปลี่ยน นะครับหลอดนะครับ มาสอนวิธีการแกะนะครับแล้วพอดีก็จะเปลี่ยนหลอดเป็น LED นะครับเปลี่ยนแค่2ดวงนะครับมันมี5ดวงนะฮะแต่ผมจะเปลี่ยนแค่2ดวงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ เปิดประตูขึ้นมาก่อนนะครับ จะเห็นน็อตตรงนี้นะครับเบอร์10นะครับ2ตัวนะครับเดี๋ยวขันออกนะครับ ขันออกนะครับ ตัวนี้เราจะไม่ขันแน่นนะครับถ้าขันแน่นเนี่ย มันจะ ยางจะบี้ได้นะครับ พอเราขันออกเสร็จแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ วิธีการเอาออกนะครับ อันออกไปนิดนึงนะครับเสร็จแล้วก็ ปิดประตูลงมานะครับ ใช้ตัวนี้นะครับนะฮะเป็นพลาสติกนะครับเอาเข้าไปแหย่ๆนะครับมันจะมีล็อกอยู่นะครับ นี่นะฮะ เดี๋ยวขออนุญาตใช้2มือนะครับ มันจะมีล็อกอยู่นะครับให้เอา นะครับ ไอ้ตัวนี้นะครับ ต้องเป็นตัวนี้นะครับถ้าเป็นเหล็กหรือเป็นอะไรเนี่ยมันสีหายเลยนะครับเนี่ยนะครับกดลงนะครับ กดลงแบบนี้นะครับ ไม่รู้เห็นไหม เนี่ยกดลงนะครับปุ๊บนะครับแล้วก็งัดลงมานะครับมันก็จะหลุดออกมาได้นะครับ ที่เราคาน็อตไว้นะมันจะไม่หลุดออกมาเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันก็หลุดออกมาแล้วนะครับ เราก็ที่คาน็อตไว้แล้วก็ขอดออกเลยนะครับ เสร็จแล้วก็ปิดประตูนะครับ แล้วก็ดึงออกมาได้เลยนะครับ ดึงออกมาได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขอหยิบผ้าก่อนนะครับ ทีนี้เราก็เช็ดดูนะครับก็จะไม่มีรอยนะครับที่เรา งัดเมื่อกี้นี้นะครับ นะฮะ เราไม่ได้งัดนะครับเราแค่แทงเข้าไปนะครับอย่างงัดมันนะครับ นี่นะครับ ก็จะไม่มีรอยนะครับ เราแค่แทงเข้าไปกดเดือยตัวนี้นะครับ นี่นะฮะ มันจะมีเดือยเฉพาะ ข้างบนอย่างเดียวนะครับเราต้องไปแทงกดเดือยข้างบนให้มันลงนะครับ กดปุ๊บ มันก็จะออกจากล็อกตรงนี้นะครับ กดเดือยลงไปนะครับ นะฮะสมมุติว่ามันแทงอยู่อย่างนี้นะครับ ปุ๊บ เราก็ กดเดือยลงไปนะครับ กดปุ๊บแล้วก็ ดึงออกมาใช้นี่กดนะครับกดลงไปนะครับแล้วก็ดึงออกมาห้ามงัดนะครับอย่างงัดนะครับ โอเคครับผม ต่อไปก็คือการเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตนะครับ อันนี้ของผมอะหลุดแสดงว่ามันหักนี่ครับอ๋อนี่ มันหักนะครับซึ่งน่าจะหักเพราะกรอบนะครับเพราะผมยังไม่เคยถอดนะครับ น่าจะกระเด้งกระเด้งแล้วหักนะครับ อาจจะต้องหาอะไรรัดไว้แล้วแทนนะครับตอนนี้ นะครับ ปกติต้องอยู่ท่านี้นะครับผม อย่างนี้มันหักไปขาหนึ่งนะครับขาแบบนี้หักนะครับ โอเคครับเดี๋ยว ถอดเลยนะครับก็ถอดออกมาอย่างนี้นะครับ สักครู่ ก็เดี๋ยวไปเอาหลอดเอา หลอดมาใส่ได้เลยนะครับ หรือว่าจะถอดนี่ด้วยนะครับถอดไอ้ตัวนี้ไปเลยนะครับก็คือเราก็ต้องเอาสายไฟตัวนี้ออกนะครับออกจากร่องก่อนนะครับ สายไฟมันจะคล้องร่องนี้อยู่นะครับ สายไฟก็จะคล้องร่องนี้อยู่เอาออกพอออกเสร็จปุ๊บก็คลาย ดันตัวนี้นะครับมันก็จะออกจากล็อกนะครับ ล็อกตัวนี้นะครับ พอออกเสร็จปุ๊บมันก็จะเป็นเพียวๆอย่างนี้เราก็ดึงหลอดได้เลยนะครับ ก็อยู่ที่เราว่าเราจะเปลี่ยนหลอดไหนนะครับผมจะเปลี่ยนหลอดด้านข้างนี้นะครับ ดึงออกนะครับ2ตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวไปเทสนะครับ โอเคครับติดทุกดวงแล้วนะครับ ต่อไปก็ ใส่กลับนะครับใส่กลับ โอเคครับใส่กลับก็ ประมาณนี้นะครับอย่าลืมใส่สายเข้าไปด้วยนะครับ เรียบร้อยนะครับใส่กลับ แล้วก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวต้องหา cable tie ล็อกนะครับผม ให้อยู่ท่านี้นะครับ โอเคครับ เรียบร้อยแล้วครับก็จะมีเจาะรูขาที่หักไปนะครับแล้วก็ร้อย cable tie เข้ารูเดิมนะครับก็จะเป็นทรงนี้นะครับก็ใส่กลับเข้าไปได้เลยนะครับ ตอนใส่กลับนะครับไม่ต้องดูยางให้ดีนะครับ ดูยางพวกนี้ให้ดีนะครับอย่าให้มันปิ้นนะครับ โอเคครับก็ ใส่เข้าไปนะครับ ใส่เข้าไปอย่างนี้เสร็จปุ๊บก็ดันเข้าไปเลยนะครับปุ๊บนะฮะมันก็จะลงกิ๊บข้างไอ้ที่ว่าเรา ต้องดันมันนะตอนแรกนะครับมันจะลง พอมันลงเสร็จปุ๊บก็ ไม่ต้องไปทำอะไรแล้วนะครับขันน็อตนะครับ เหลือขันน็อตนะครับสองตัวนี้นะครับ ไม่ต้องแน่นนะครับ พอมันตึงมือเราก็ ขันเข้าไปอีกแค่ นิดเดียวนะครับ อันนี้ใช้มือขันอย่างเดียวนะครับปึ๊บ พอมันตึงแล้วก็เราก็ขันเข้าไปอีกนิดเดียวนะครับ แค่นี้นะครับ แค่นี้นะครับ เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวดูนะครับนี่ครับเขาก็จะเข้าเหมือนเดิมนะครับร่องนะครับ ยึดเหมือนเดิมนะครับ โอเคครับสวัสดีครับ